สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยครับ หลุนชูโชคทวีทรัพย์ครับ วันนี้นำพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้ามาดูสระนะครับ การขุดสระแล้วก็ถมที่ขึ้นฝั่งนี้นะครับ เป็นงานเล็กๆนะครับ น่ารักน่ารัก กับราคาหมื่นกลางนะครับผม กับราคาหมื่นกลาง เจ้าเต็มใจมาขุดไว้นะครับ SK 200 Mark 8 นะครับ YN12 เดี๋ยววันนี้พาทุกท่านนะครับ มาดูการขุดสระนะครับผม ก็เป็นสระในลักษณะของสี่เหลี่ยมยาวนะครับ ทางเจ้าของงานนะครับ ต้องการสระที่ได้ดินขึ้นมาถมพื้นที่ด้านข้างนะครับ เพื่อที่จะทำการเกษตรนะครับ แล้วก็ปศุสัตว์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคอกวัวนะครับผม ก็พามาชมฝีมือของช่างยศนะครับ ตอนขุดไม่ได้มีเวลามาถ่ายนะครับ ก็ท่านได้มาถ่ายตอนจบนะครับ ก็เก็บเป็นผลงานของทีมงานไว้เนาะ ตัวนี้นะครับสถานที่นะครับอยู่ที่บ้านโคกตะแบกนะครับตำบลโคกตูมอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็หน้างานเจ้าของงานเห็นงานเห็นผลงานนะครับ ใน YouTube นะครับ ก็ติดต่อไปทางแฟนเพจนะครับ ทางแอดมินเราก็ได้มาดูหน้างาน แล้วก็ลงขุดให้ในวันนั้นเลยนะครับผม นี่งาน 1 วันนะครับ 1 วันเต็มๆประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับ โดยประมาณนะครับ แปลงนี้ถือว่าสวยครับ จัดได้ว่าสวยนะครับผม ดู slope นะครับ ดูการแต่งการเก็บงานนะครับ ดูร่องฟงร่องฟันนะครับนี่ เนียนตาครับ บอกได้เลยว่างานเนียนตาครับตัวนี้ ก็มีการเก็บ slope แต่ง slope ให้นะครับผมรีดหน้ารอบขอบไปเลยนะครับนี่โอ้เจ้าของงานเข้าเมื่อวานเข้ามาส่งงานนะครับ เห็นงานปุ๊บล้วงเงินจ่ายเลยนะครับผม <laughs> แถมเบียร์อีก3 ขวด ก็ถูกใจเป็นที่พอใจมากนะครับผมงานด้านบนก็เก็บเรียบเนียนครับ ไม่ต้องใช้รถไถมาปรับอีกเลยนะครับ ใช้แมคโครคันเดียวจบนะครับผม ก็ส่วนขอบส่วนข้างนี่โหบอกได้เลยว่าเนียนนะครับ เจ้าของงานชอบมาก happy มากนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ งานขุดสระนะครับ ขุดโคกหนองนานะครับ หรือว่างานขุดคลองไส้ไก่นะครับติดต่องานกับผมเข้ามาได้นะครับ 062 194 5698 นะครับ อีกรอบนึงครับเผื่อมีบางท่านฟังไม่ทันนะครับ เบอร์โทร 062 194 5698 นะครับ ก็ช่วงพักหลังนะครับ เริ่มมี FC นะครับ เริ่มมี FC ทักกันเข้ามาใน YouTube นะครับ ในแฟนเพจแล้วนะครับว่าขุดกันยังไงราคาไหนครับ พื้นที่นี้เข้าไหมนะครับ งานถมแบบนี้รับไหมนะครับ งานรื้อป่างานชั่วโมงคิดยังไงนะครับ ก็เริ่มมีแฟนเพจมี FC นะครับ ติดต่อเข้ามาแล้วนะครับผมโอ้กว่าจะมีคนติดตามมาได้100 200 คนนี่ผมใช้เวลา นานพอสมควรนะครับ เดือน 2 เดือน 3 เดือนเลยนะครับ ก็เป็นการหาแฟนเพจโดยระบบออร์แกนิกเนาะไม่ได้เสียตังค์ไม่ได้ยิง ad ไม่ได้โฆษณาอะไรเลยนะครับผม ก็อาจจะทำให้งานอาจจะทำให้การเติบโตของเพจเรานะครับ ของทีมงานเราช้ากว่าคนที่ใช้เงินนะครับ ในการยิงโฆษณานะครับ ตัวนี้คร่าวๆนะครับสระกว้างประมาณนะครับ 6 เมตรนะครับ แล้วก็ยาวอยู่ประมาณ18 เมตรนะครับผม ความลึกอยู่ 3 เมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ แล้วก็ถมข้างบนเนี่ยกว้างอยู่ 14 เมตรนะครับผมยาวตามความยาวสระเลยนะครับ จะเห็นเนี่ย สวยๆเลยนะครับผมงานเนียนๆนะครับ เดี๋ยวมีภาพมุมสูงขึ้นประกอบดูด้วยนะครับผม ก็ในส่วนนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวแจ้งราคาทางทุกท่านเลยบางคนอยากรู้ราคาแล้ว เดี๋ยวแจ้งราคาไว้ใน YouTube นี่เลยนะครับ ตัวนี้ใช้งบแค่ 15,000 บาทนะครับผม กับการถมสระลูกเบิ่มเลยนะครับ โอ้มาได้ไหมเนาะ พี่เก๊ก โอ้ทางเจ้าของงานเพิ่น ผมจอดรถขวางไว้เดี๋ยวไปขยับรถให้เขาก่อน นะครับ นี่นะครับ สวยงามครับ สวยงามเนียนตามาก โอ้คุณยายมาได้ไหมเนาะคุณยาย โอ้จอดรถกีดเพิ่น โอ้ตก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 ซะเนาะ บ่ตกครับ บ่ตกดีแล้ว นี่ โอ้ สวยงามครับ ไม่มีที่ตินะครับบอกตรงนี้เลยไม่มีที่ตินะครับ สวยงาม <laughs> ขอโทษด้วยครับจอดรถกีดทาง นะครับก็น้าเขามาน้าเขานะครับผม โอ้โห ฝีมือไม่ธรรมดาครับ ช่างยศนะครับ Facebook นะครับ ติดตามได้คนบังคับเหล็กนะครับ หรือว่าช่างยศนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมตัดไปภาพมุมสูงให้ดูเรื่อยๆนะครับ เป็นช่วงเป็นช่วงนะครับผม ก็จะเห็นภาพมุมสูงนี้มันจะสวยกว่าการที่เราเดินถ่ายภาคพื้นดินนะครับ เพราะว่า ด้วยมุมวิสัยทัศน์ต่างๆ มันสามารถมองเห็นได้ ครอบคลุมนะครับ cover ทุกๆจุดนะครับผม แล้วงานมันก็จะเนียนตามากนะครับผม โอ้ดินสวยนะครับ เดี๋ยวพอมีน้ำเข้ามานะครับ โซนนี้ผมคิดว่าน้ำน่าจะเป็นสีออกฟ้าเขียวนะครับ เพราะว่าดินเป็นดินทรายเหนียวนะครับ ข้างล่างจะเป็นดินเหนียว นะครับ งานที่ออกมา น้ำที่ออกมาน่าจะสวยเลยแหละนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ยังไงก็ฝาก กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ หรือว่ากดติดตามผมด้วยนะครับผมพอเป็นกำลังใจให้ทีมถ่ายนะครับ ได้มีกำลังใจในการถ่ายภาพนะครับ <laughs> ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ งานอยากให้ทีมงานเข้าไป รับบริการนะครับ หรือว่ารับจ้างท่านนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทางแฟนเพจนะครับ ตอนนี้ก็ทำแฟนเพจนะครับ เรียบร้อยแล้วเป็นหจก.นะครับ ชูโชคทวีทรัพย์นะครับหจก.ชูโชคทวีทรัพย์นะครับ เบอร์โทรนะครับ 062-194-5698 นะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์หลุนชูโชคนะครับ แล้วก็จะมีอีกเบอร์หนึ่งนะครับ 089-585-4663 นะครับ อันนั้นเป็นเบอร์เสียเก๊กนะครับผม ทำงานด้วยกันนะครับ วัยรุ่นไฟแรงนะครับผม คุณภาพต้องมาก่อนนะครับผม บอกเลยว่างานตัวนี้นะครับ คุณภาพ เกินราคาแน่นอนครับ ราคางาน 15,000 เนี่ยเจ้าของงานยิ้ม โอ้โห ไม่คิดว่าราคา 15,000 จะได้ขนาดนี้ <laughs> ท่านใดมีงบนะครับทำได้ตามงบทำตามงบได้นะครับ ผมมีงบเท่าไหร่บอกทีมงานมาได้นะครับ พอดันช่วยดันนะครับ ช่วงนี้ นะครับ ใกล้หน้าฝนแล้วด้วยนะครับ งานก็จะเริ่มบางๆหน่อยนะครับ คิวยังพอมีคิวว่างเนาะ ช่วงนี้ใครที่ สนใจอยากมีสระสวยๆนะครับ อยากถมดินนะครับ หรือว่าอยากได้ดินนะครับ ผมติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผม บริการทุกรูปแบบนะครับ เต็มรูปแบบของงานเครื่องจักรหนักงานแมคโครนะครับผม หรือว่าท่านใดนะครับ ช่วงนี้ไม่ จะลงนาแล้วต้นทุน ยังหาต้นทุนไม่เจอนะครับ อยากเอาข้าวไปขายทางเราก็รับซื้อข้าวนะครับ อยู่ที่บ้านราชนิยมตำบลโคกตูมอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมมีลานข้าว ขนาดกลางๆนะครับ ผมราคาข้าววันนี้ก็เริ่มดีดขึ้นจากเดือนที่แล้วอยู่ 2-3 บาทเลยนะครับ ช่วงนี้ ก็ทางท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วอยากขายข้าวนะครับ โทรมาได้นะครับ โทรมาถามราคาได้นะครับ หรือว่าทางเราก็มีบริการนะครับนำรถ6ล้อไปกรอกถึงยุ้งฉางของท่านได้เลยนะครับผมในราคาที่พิเศษแน่นอนนะครับ เอ๊ะจะปิดคลิปแล้วทำไมพูดยาวจังเลย <laughs> FC บางท่านบอกจะปิดคลิปทำไมไม่ปิดสักที <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ยอดไลค์ยอดวิว2คลิปที่ผ่านมาก็ขึ้นไปจนถึงหลักหมื่นแล้วนะครับผมเป็นคลิปที่ทำแล้วดีใจมากเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอให้ผู้ชมทุกท่านนะครับ สุขภาพดีนะครับ ถูกหวยรางวัลที่1กันทุกท่านเลยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เฮ้เฮ้ เอ หักบ่าวบ่อีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบ่อีสานใต้